ธัมมัสสวนันติเม อัตถมิโก อายังทานิ สัมปตาอภิรังกิตา เตนายังปริสาธัมมังโสตุงอิทัสมาคตา สาธุอโย ภิกขุสังโฆ กโรตุธัมมเทศนังอายัญจะปริสาสัพพา อธิกตวาสุนาตุสันติ
อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโตปัฏฐายะเตสัทธายุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชชะรสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวเสนะกิตกามาสัสสะอัตถมังทินังวาลวเสนะปณะละวิวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสันลักเขตพาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ เสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,563 พรรษา ปัจจุบันสมัยสุรทินที่ 8 พฤศจิกายนมาศ ละวิวานวันอาทิตย์เป็นปัจจุบันการ พระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่การเสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันท่านสาธุชนทั้งหลายจะพึงกำหนดนับได้ ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา อัตนาหิสุทันเตนะ นาทังละปติทุลละพันตีณโอกาสบัดนี้อัตมภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนกุศลบุญราศี และส่งเสริมสัมมาปฏิบัติของท่านสาธุชนทั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลาต่อไป ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นนิกเขปบทเบื้องต้นนั้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน มีอธิบายว่า ตามปกติธรรมดาสามัญไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเกิดมาใหม่ๆก็ต้องพึ่งบิดามารดาคือพ่อแม่เป็นเบื้องต้นก่อน แต่ถึงแม้บิดามารดาจะเป็นที่พึ่งในระยะแรกเกิดได้ ลูกๆก็ต้องช่วยตนเองคือพึ่งตนเองก่อนเป็นต้นว่า เมื่อยามหิวก็ต้องพยายาม ดูดดื่มน้ำนมจากมารดา ต้องพยายามเคี้ยวอาหารและกลืนกินด้วยตนเองผู้อื่นจะช่วยเหลือไม่ได้ แม้แต่การอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด ในเบื้องต้นบิดามารดาหรือพี่เลี้ยงจะช่วยเหลือหรือสอนให้ เพื่อที่ต่อไปจะได้พึ่งตนเองได้ ไม่อยู่ในวิสัยที่จะพึ่งผู้อื่นได้ตลอดไป การยืนเดินนอนนั่งก็เหมือนกัน มารดาหรือพี่เลี้ยงจะช่วยได้ก็ในระยะแรกเบื้องต้นเท่านั้น ครั้นถึงกาลเวลาแล้วก็ต้องช่วยเหลือตนเอง นี่เป็นพัฒนาการที่เป็นปกติของมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ต่อมาในวัยศึกษาเล่าเรียน แม้พ่อแม่ผู้ปกครองตลอดจนครูอาจารย์ จะเป็นผู้ให้การอุปถัมภ์และคอยชี้แนะแนวทางให้ก็ตาม ลูกๆก็ต้องพึ่งตนเองคือพยายามขวนขวายในเรื่องการอ่านและการเขียน แม้จะมีครูอาจารย์คอยพร่ำสอนแต่ก็สอนในเบื้องต้นเท่านั้น ฉะนั้นพ่อแม่ที่ฉลาดรักลูกในทางที่ถูกต้อง ก็จะต้องสอนให้ลูกรู้จักพึ่งตนเอง บางคนเกิดในตระกูลที่พ่อแม่ยากจน พ่อแม่ไม่สามารถจะหาทุนทรัพย์เพื่อส่งเสียให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียน ก็พยายามขนขวายกระตือรือร้นหาทางที่จะเรียนให้ได้ ก็เพราะอาศัยความมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดของตนเองเป็นประการสำคัญ ในการดำเนินชีวิตตามปกติวิสัยของมนุษย์นั้น คนเราจะอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ ต้องมีการพึ่งพาอาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกัน และการพึ่งพาอาศัยกันนั้น จะหวังพึ่งผู้อื่นตลอดไปนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ในเบื้องต้นนั้นเราทุกคนต้องมีตนเป็นที่พึ่งทั้งนั้น ตนเองเป็นหลักสำคัญในการดำเนินชีวิตต้องเป็นตัวของตัวเองเคารพตัวเองมีเหตุผล ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆมีความภาคเพียรพยายาม ที่สำคัญอีกอย่างก็คือมีความจริงใจต่อตนเองและผู้อื่น มีนักปราชญ์กล่าวไว้ว่าไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์ทำไม่ได้ ถ้าตั้งใจทำจริง รู้จักฝึกฝนอบรมตนเองพยายามฝึกตนให้มีนิสัยในการพึ่งตนเอง ซึ่งเป็นวิถีทางที่จะนำให้ตนเองไปสู่ความสุขความเจริญได้ เป็นผู้มีแต่ความก้าวหน้าในชีวิต ด้วยการพิจารณาตามความเป็นจริงว่า ไม่มีใครจะเป็นครูที่ดีที่สุดเท่ากับตนเอง และไม่มีใครจะนำพาชีวิตของเราให้พ้นจากความทุกข์ได้นอกจากตัวเอง ต้องพยายามปรับปรุงตนเองให้เป็นผู้ที่มีความเพลิดเพลินกับการงานที่มุ่งถึงความสำเร็จเป็นที่ตั้ง ย่อมประสบผลตามที่มุ่งหวังไว้ ส่วนบุคคลใดก็ตามมัวแต่งอมืองอเท้ามีแต่ความเพ้อฝันเท่านั้น ทั้งไม่กล้าสู้ความจริงและไม่กล้าตัดสินใจ ชอบผัดวันประกันพรุ่งชอบบนบานศาลกล่าวเป็นต้น บุคคลนั้นย่อมจะประสบแต่ความล้มเหลวและหาความเจริญในชีวิตไม่ได้ แม้แต่ประเทศชาติก็ตาม ถ้าแต่ละคนรู้จักช่วยเหลือตัวเองรู้จักพึ่งตนเอง และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและหน้าที่แล้ว ประเทศชาติก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง การพึ่งตนเองที่กล่าวมาแล้วนี้แสดงให้เห็นว่า อันคนเรานั้นจะพึ่งตนเองได้ก็เพราะประกอบด้วยความขยันหมั่นเพียร ศึกษาเล่าเรียนสำเร็จแล้วก็ประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตนเองต่อไป ในความเป็นจริงนั้นแม้ว่าเราจะพึ่งตนเองได้ แต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นด้วยเช่น ในฐานะที่เป็นคนไทยก็ต้องพึ่งพระบรมโพธิสมภาร แห่งองค์พระมหากษัตริย์เป็นที่คุ้มเกล้าและเป็นมิ่งขวัญ เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจให้มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นต้น ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ท่านก็ได้แสดงหลักแห่งการพึ่งตนเองไว้ และการที่จะพึ่งตนเองให้ได้ถาวรและมั่นคงนั้นจะต้องประกอบไปด้วยหลักที่สำคัญ4ประการคือ 1. อุตฐานสัมปทามีความขยันหมั่นเพียร 2. อารักขสัมปทาการรู้จักรักษาทรัพย์ 3. กัลยาณมิตรตาการคบหาคนดี 4. สมชีวิตาการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม ประการที่ 1 อุตฐานสัมปทาได้แก่ มีความขยันหมั่นเพียรคือไม่เกียจค้านในการงานทั้งปวง มีความบากบั่นก้าวหน้าไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดเช่น ถ้าเป็นชาวนา ก็ขยันทำนา ถ้าเป็นชาวไร่ก็ขยันทำไร่ ตลอดถึงเป็นพ่อค้าแม่ขายก็เป็นผู้มีความขยันในกิจการนั้นๆในการทำงานทุกอย่างนั้นถ้ามีความขยันเป็นกำลังแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมสำเร็จผลตามที่มุ่งหวังได้ หรือคนที่เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยในปัจจุบันนี้ ในเบื้องต้นก็มีผืนฐานมาจากความขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินนั่นเอง ประการที่สอง อารักขสัมปทาได้แก่ การรู้จักรักษาทรัพย์ ก็คือการรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้นั้น ไม่ให้เป็นอันตรายหรือสูญหายไป ทรัพย์ที่หามาได้นั้นถ้าไม่รู้จักรักษาก็มีแต่จะหมดไปเหมือนตักน้ำใส่ตุ่มที่รั่วไม่รู้จักเต็ม แม้จะมีความขยันหมั่นเพียรหาทรัพย์สมบัติมาได้ ถ้าไม่รู้จักวิธีใช้สอย ก็ไม่ทำให้เกิดประโยชน์จากการมีทรัพย์ได้ ฉะนั้นเมื่อเราหาทรัพย์มาได้แล้วต้องรักษาให้ดีคือ รู้จักเก็บงำและทนุถนอมถ้าชำรุดทรุดโทรมเพราะเหตุต่างๆก็บูรณะซ่อมแซมให้คงอยู่ในสภาพเดิม รู้จักทำให้ผลิตผลคือ ทำให้งอกเงยขึ้นถ้าทำได้ดังนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้รู้จักการรักษาทรัพย์ ประการที่สามกัลยาณมิตรตาได้แก่ การคบหาคนดีเป็นมิตร คนดีในที่นี้ก็คือคนที่มีศีลธรรมและคุณธรรมอยู่ในจิตใจ ในเรื่องการคบคนดีก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันคือ ถ้าเราคบคนดีก็จะดีไปด้วย ถ้าคบคนชั่วก็จะชั่วไปด้วย การคบกับคนดีย่อมมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว เพราะคนดีย่อมแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ คนชั่วก็แนะนำไปในทางที่ตรงกันข้าม คือแนะนำไปในทางที่เสื่อมเสียหายและในสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ฉะนั้นผู้ที่หวังความเจริญแก่ตนเองควรหลีกเว้นจากคนชั่วให้ไกล และคบแต่คนดีมีศีลธรรมมีความขยันหมั่นเพียรประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริตชอบธรรม ประการที่สี่สมชีวิตาได้แก่ การใช้จ่ายอย่างเหมาะสมคือการรู้จักใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควร อย่าใช้จ่ายเกินรายได้ ใช้จ่ายให้เหมาะสมกับฐานะของตน ทรัพย์สินที่หามาได้นั้นท่านว่าให้แบ่งเป็น3ส่วนคือ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันรวมทั้งครอบครัวด้วยส่วนหนึ่งทำบุญกุศลตลอดถึงสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่ผู้ด้อยกว่าตามสมควรส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนั้นเก็บไว้ในคราวที่จำเป็นเช่น เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้น ถ้าปฏิบัติได้ตามหลักดังกล่าวแล้วก็สามารถพึ่งตนเองได้